เอาของ
เป็นสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนเนาะสบายดี เอฟซีทุกท่านพี่น้องนะ
แล่นเลยเนาะไป
เนาะ
โอ้แล่นอีหลี่อีหลี่มาแบบบ่ย่านเลย
มื่อนี้ก็ เขามาหาครอบครัวนางลอยคือเก่า คุณเพลงแหลนมาเอาของ ให้นางมาโอ้ยขี้โผล่หนนะ โอ้ เบิ้งว่านางสิเอาหยัง
เฮ็ดได้ได เฮ็ดกล้องเฮ็ดได้ได
สบายดีป้าลูกบอก
เบิ่งหาเบิ่งเบิ่งเบิ่งหัวน่ะมีแต่หยังอันนี้ อ๋อตัวเอาขี้ต้มในใส่นี่บุญเพ่ง ไปหมุดขี้ต้มในใส่นี่
ไป ไปหาปลา
บ่ ไปหาเอิ้งเท่าใด
ฮะดิ มื้อเช้านี่ไปกับไผ
เช้านี่
สบายดีป้าลุง น้ำยังบ่ได้อาบ มึงดูในดังในขี้ต้มครับลงไปเอาติดดังคือลงบ่ จะเอาตัวใดนี่ นี่ ระหว่างปลา กับขนมจะเอาตัวไหน
เออหาแหละถือถุงหาแหละ ถือถุงปลาแหละไป
ไป
หรือจะเอาถุงขนมบ่
ไป
ปลาโธ
เอาดึงออกเลยธงยางนะธงตัวหน้าดึงออกตัวนอกนะ ดึงถิ่มเลย
จะได้ซำนี่บ่จะไปหากับแม่นะ
ได้ลายป้านี่บอก
ได้ยักโตซะ
ได้จากตัว
สองโต
ปลาเซล
พังพัง
เลกาเลกา เลกา อากาศกัน
โอ้
อียังสกัน
พอเกิ่งไปใช้นี่
อะไรคือสกัน
อะไรเฮ้ย บุญเพ็ง
บ่ลอย
พอเกิ่งไปใช้
ไป นอน
ไปนอน
ไปนอน ผักอะไรเนาะ ไปนอน
นอนอยู่ใช้ในเฮือนนะบ่ เออเป็นหยังจังนอน
ม่วง
เป็นไงจะเมื่อย ตายไวเลยเนาะปลาเนี่ยตายได้ตัวหนึ่ง เอา ทงกระขาดทงกระหัว
พ่อนอนอยู่ครับ
คือว่าให้แม่ร้อยเจ้าจะมาเอา ฮะ เบิ้งใช้นางร้อยมาหีบสวย นักได้เลย
เป็นหยังเด้เนาะ สบายดีสร้างไว้ยังได้แหละสร้างนี่ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดหยังอันนี้ โอ้สิเฮ็ดหยังเฮ็ดสิไผใหม่บ่นี่
เอ็ดกระเทิบ อีหยัง ลอยเอ้ย ลอยมาหิวใส่ข่อยนะลอย มาหิวใส่ข่อยหน่อยนี่ มึงดูนี่
แต่พี่น้องบ่
โอ้ผัวเจ้าก็อยู่เฮือนที่นี่นะ ป้าโท มาซอยข่อยแม่ เจ็บมือเลยนี่ ป้าคือบอกไปซอยข่อยซะ ฮะ กู กูนักเด้
ตายแล้วบ่ มันคือ
หวังใจเลยพี่น้อง เป็นอะไรบ้าน
ไม่หายไม่หาย
โอ้ยังคือกับพงกินอยู่
อ่ะสบายดีสาวลอย บ่าวลาว
ไปดิ
ไอ้บาลู ไอ้บาล
โอู้
อันนี้เด้อยากได้อยู่บ่
ขอบใจพะลุง
เอาใจดู
เอ้า
ตาหัวซะบ่
ดู
บรรลุได้สะ
เบิ่งเบิ่งสิเน็บไม้นี่มือจับปีสัง
เห็ดกิน เอ้า
หัว
กิน กินให้แบบ
เอาสองตัวลงจ้า
อีหยังก็
โอ้ย
ยังหอยทางหอย
หอยจุบหอยใหญ่
จูบหอยน่ะก็ทั้งสองหอยเลยติ
เอาไปค้างปลานะ เอาถังมาใส่
ยังไม่ได้ตัด
กินโลด
ทั้งสองหอยเลยติ
อืมกินให้ครบหอยโลด <laughs> นี่เอามาค้างใส่คู่กัน
ป้าตัวแต่ได้แขวกัดเลยติอันนี้
ฉีกทั้งโอ้ เอาเขียวขาดเขียวหักแต่แทบบาด
ทั้งยังอันนั้นในคุนี่
เขียวหักแต่แท้
พากันไปสะปลาในไสนี่กับแม่กับลูกฮะ
คือบ่ท่าคอยได้ภาษาป่านะ เอาบุญเพ่ง จะกูภาษาป่าลุงเนี่ย
บ่ลอย พากันไปสะปลาในไสนี่
อยู่ไหนมาพุ่นเลยทางสนาม
โอ้ย มาไอ้แห่ไอ้แห่อยู่อยู่ในอยู่
ฮะ ได้บ่
บ่ มาสบายดี
ให้ก็เห็นเนาะไอ้เก่ง
ไอ้ไอ้เกิ่งในช่วงนี้ฮะตามโตยากนะ
อืม
ตายบ่ลอย
ให้ก็เห็น
ตายบ่ลอย
ไปค่ะ
ตายบ่
ปลานั่นยังอยู่บ่
ปลานั่นมันมีตัวตายบ่
ยังไม่ได้ใต้
เออยังไม่ได้ตายเนาะ
แม่
ก็คือไว้อยู่เทิงพุ่น หอยกระเทใส่คู่ ใส่โคละทั้งเด้อ สีใส่ทั้งเดียว เหลือแต่ฉีกโลด เห็นยังกินก็
พี่ชายมันพิมพ์ไปเลย
เฮ็ดหยังแต่ลูกน่ะ
เอาเอาน้อง
พอไปถ่าย
ให้เอาน้อง
พอไปถ่ายก็ไปเผาคนเลย
เดี๋ยวเบิ่งสิเบิ่งก่อน ได้ที่สั่งไปเช้านี่ใช่ว่าไปหาปูหาปลา อันนี้บ่ อันนี้ของกินคือเจ้าน่ะ
โน
โอ้ยปลาดุกเห็นได้กินน่ะนี่คือตัวใหญ่แท้ ปลาดุกหาตัว
เอาใส่กันลูก
เออเขา
บุญมี
หอยมันหน่วยใหญ่ได้นี่
ดู
น่าอะไร
อืม
โอ้ยของกิน
ง่ายเลย
อืมหน่วยใหญ่ค่ะกะดิโลด
มีใช้นำกัน
ตาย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 
แล้วแต่เธอ
ใช้นำกันละ
อืมใส่น้ำกันใส่โลด
คือตัวใหญ่ตัวปลา
เออ ค้างให้ขี้มันออกก่อน
เฮ็ดได้กินนี่ปลาซิวนี่ผู้ได้ไปหา
อืม
หลาย
หัวเป็นได้คือหน้าซีดๆเบิดลิดบ่หรือว่าจังได
มี เออ
บ่กินยา
กินยาหยัง
ยานั่นแหละ
อย่าปะเรา
ยาปลาเหล่าอย่าพอยัง
ยาถ่ายท้องบ่
ยาเลิกเหล้าอุ้ย
เลิกเรา
เป็นยังว่ายาใส่โถง
สิบ่ตายแล้วบ่ถ้ากินยาเลิกเหล้ามัน
จะกระเบิ่งเลยว่า
ไม่เกิ่ง
เบิ่งสภาพ
คือเบิ่งคือคนนั่น
โอ้
เบิดเหือเบิดแห้ง
เอาว่าหน้าเราเรายิงมือนี่หาแต้ม
คือพลอยๆแท้สิบ่เรียบร้อยซะบ่เสียงพาวเลยนะฮะ
อืม
เออ
หักแตกหักแตน
นะเอาเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
สิเลิก ป้าขึ้น คือไปถามมึงดูฮะ
ดีใจนำแหละส้มเซยส้มเซย
อืมสิออกเหล่า
เอาไปไว้ใช้อันนี้
ขึ้นเฮือนมาแล้ว
ยันหมาเอาขึ้นผู้เฮ้ขึ้นนี่
ขึ้นทางไหน
จะมากินหมด
จะสิขึ้นทางไหน สิเลิก
ถือเอาน้ำถงนี่ถงน่ะใส่ถงยางพร้อม
สิเลิกเหล่าเผื่อเมียกับลูกบ่
โอ้ส้มเซยเด้อพี่น้องเอ้ย ส้มเซยได้ไอ้เกิ่งเราคิดได้นะ
ทำเผื่อลูก
เราคิดได้นะเรา คน กินยา ออกเหล่าเลิกเหล่า
เอามา อุ้ยสบายดี สบายดีบุญมี บุญมีเอ้ย
ส่งมาใส่อยู่บ่ฮะ
ไม่ได้ใช่
อาโถ
จะได้กินอันนี้
ครัว
ปลาโถคือตัวใหญ่แท้นี่
เห็ดสมปลากินเด้อ เห็ดสมปลาแปรเด้สมปลาจ่อม
โอ้ย เพื่อจะไปใส่ขี้มันบ่เป็นของง่าย
กินข้าวเช้าแล้วนี่
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
สิอูปลาซิวนี่บอกกิน
บ่ว่าข้าวเที่ยงก็บ่จักว่าข้าวเช้า
ไม่เอา ข้าวเที่ยงกันข้าวเช้าเช้ากินแล้ว
แน่ก็ว่า เออ
บ่เลย
อันนี้รถ
หืม
เจ้าชีเจ้าชีได้กินอัน
ยังเมื่อยเลยบ่าวลาวเอ้ย
ครัวเอ้าครัว
เฮ็ดยังบ่แล้วนี่
เมื่อย
แม่
อ้าวเมื่อยก็พักผ่อนเถอะไปสิว่าหยัง
ของหาแต่เช้า
อืมหักแต่หมูเศร้านี่
อืม
อืมแต่เช้า
หักเหล่าออกเลยฮะเนาะแบบว่ามันให้ไหลออกเลย
เมื่อยก็นอน
บ่
อืม
จักมือบาดนี้
ฮะ
อืม
เราว่าจักมือ
โอ้บ่บ่ได้เลยเห็นเจ้าไปกลับกินอีกตายเลย
อ่ะดิเออเจ้า
อะไร เขาแบบ
แนวนั่นบ่
อืม
อืมเขาบังเขาเขาบังคับอีหลีเนาะเขาบีบอีหลีเนาะ
เออ
เขาไปกินอีกก็ตายเลือกเอา คันว่าบ่กินแล้วก็ออกเลยวิดเลย
อืม
วินเลยบ่ตาย
นี่เลย
อ่าแต่ก็ไปกินอีกคือตายครับแบบบีบขนาดเลยบาดเฮ็ดได้ได้บาด
โอ้ย
กดดัน
อ่า
ใส่คอบังคับเลยเนาะ
นางลอยผัวเจ้าสิบ่ตายซะบ่
มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราเลย
บ่ลาวสิ บ่ลาวสิเอามาล่อผัวจะอยู่คันแนวนี้ เอาบ่นางลอย
อืม
มันเป็นคือผงๆนะ มันเป็น
อ
ใส่กับืเรา
ม
มาเช้ามาเช้าเมื่อ
เออเอาเอามากินน่ะต้องใส่กับเราอีก
แม่
อีเช่
อะไร ใช้มันเป็นอะไรมาเบิ่งดู
อันอย่างอันอันฮะ
เออ
โอ้ยเขา
คือบ่เคยเห็น
หมด
สร้างเพิ่นเฮ็ดให้
กินละห้าบ่ห้าอย่างเดียวบ่
อืม
หากแต่หากแต่ถ้าเว้าขออนุญาตนำทางขี่ทางเงียบอึกกระทึก
โอ
นี่จ้าต่อ
อื้ ม
แล้วหนอเบิดทุกทางเนาะ
อีตักบอก
แม่ จนมันเมื่อย
ทั้งขี้ทั้งตดทั้งห้าง
กระเบิ่งนึกว่าสร้างสร้างมันก็ยังยาได้เลย
อืม
เต่าจ่าส้วมกับเมียเมีย
ขนาดกินข้าวกินนี่ก็กุ้ยหากก็ยังออกเลย
โอ้เขาคือมียาดีเนาะเฮ็ดในได้บาดนี่พวกขายเหล้าขายเบียร์สิได้ขาย
อืม
เนาะ
นี่
เออ
บ่มี
มันเป็นแนวนี้
นี่
อีหลีได้พี่น้องเอ้ยบัดพวกที่ว่ามันนั่น
อ่า
พวกที่มันนั่นกินยงกินยานะมันคือบ่มีให้เขากินในแบบนี้เนาะมีคือกันบ่เนาะ
นี่ยา
พวกกินยาพวกเล่นยาแหละ
ก็มี
อื
ก็ไปจานอะไรกัน
ม
เอามากินเนี่ยมันออกให้มันนั่น
มีจานอะไรกันเนี่ย
มี
ใส่ส่งให้ลูกด้วยเกิ่งใส่ส่งให้ลูกก่อนนะ
แต่ยาคอยกิน ยาคอยกินนี่แหละ
ใส่ส่งให้บุญมีนะ
โอ้
มันมาเข้ากล้องน้ำเย็นนี่
นี่
หากมาหากไกลๆมาหากไว้แถวนี้ได้คือไอ้ใส่ส่งให้ลูกร้อยมื้อนี้บ่าวลาวเว้ายังแต่ผัวจะแห้งบ่ได้แหละเพราะผัวจะกำลังทำความดีอยู่ตอนนี้อืมกำลังสิเลิกเหล้าเพื่อลูกเพื่อเมียเอาไปยังคือก็แกะก็แกะอยู่อะนะฮะมันเป็นนั่นน่ะบ่หอมบ่
หายใจยากตันดัง
อืม
เป็นเนาะผุนเพ่งอาเชอะผุนละเดือกปลาซิวก็เป็นอืม
ผัวจะกินแต่มื้อใดอะนะนางลอยแล้วก็กินมื้อเช้านี่โอ้กินแล้วก็ออกฤทธิ์แล้วเนาะไวดีมันคือทันควันแท้ตะปูนี่แต่ทางนี่ยังบ่เททิ้งยังปล่อยมันเน่า
ทำได้ทุกอย่าง ดมอยู่นี่แหละอืม
อดใจบ่ได้นางไหลก็เด้สัตว์กันหน้าว่าซั่นบ่ได้กินมาแต่หึงเลยจักมื้อเลยบ่ได้กินน่ะบ่
เจ้า
ฮะ
ได้มื้อ
หลายมื้อแล้ว
ได้มึงละเมียบอกว่าอยู่บอกให้ดินดีจริงๆ
วันละซาหัวนี่เด้อนี่ผมจนแข็งเลยนางลอย
หมดบ้างกูจะไปสิ
เจ้าคือบ่ใส่ลูกน้ำในสัตว์หัวเจ้าของ
อืม
มึงดูมีแต่ขี้ต้ม
หัวแม่ปะสะเกี้ยงไว้ลอยปัดหัวลูกเพราะว่าขี้ต้มเฮ็ดกึ่งงอยู่
อืมเบิดแล้วเดี๋ยวเอาตัวหนึ่งฮะอ่าให้แม่ร้อยจะดังไพ่บาทนี่เจ้าก็เบิ่งเนาะให้เห็ดให้กินเด้อ่ะอันนี้อันนี้นี่คือหืนรถว่าซั่นเว้ากันไปกินรถหุ่นกินบ่เบิดง่ายดอกเนาะบุญมีกินแล้วซะเนาะ
มันจะแกะน้ำดูไงแกะมันน้ำน้ำมันแกะอยู่ตรงนั้นยาวมันจะแกะแกะดูแกะตัวนั้นอีก
แกะไปเรื่อยๆ
คนละรสเด้
อ่าเฮียแล้ว
กินลงสะบอน
คุณมีเห็ดคุณ
เดินไปดิ
กินน้ำอันนั้นน้ำเลย
ตั้งไก่เฮ็ดใหญ่พากันได้
เห็ดคอนให้มันบัดนี้
เฮ็ดฮอดซองห้องผู้ให้มันก็ได้
เออ ทำนี่ก็พอแล้ว
อ้าวมันจึงได้ลายโต ใหญ่ก็ได้ลาย
<laughs>
เอาคอยซิซานกระตาดอันนั้นอัดเอา
โต สารกระตะบ่
ไม่มันเด่นมาจากมันก็เจ็บ
เจ็บยัง
เจ็บหยอกกันกับลูกแล้วจักนั่นเลยไปพิษซะแต่นี้
อืม เพิ่นจ่อยลงไหน กึ่ง
ว่า
จ่อยลงได้ลงเลย
มีแต่บอกคุยอย่างนั้นแหละ มานั่งพี่ครับสินั่งนะ หรือจะไปดังไฟเห็ดกินบ่
กินก่อนเด้กินก่อนร้อยบ่ร้อยบ่ได้กินก่อนร้อยบ่ไปดังหลอกไฟนะ
นั่ง
กินก่อนกินให้อิ่มก่อน
ก็ได้ว่า ไปทางใดสิดอก
ตีบุญเพ่งมาพี่
เรา
ถามมันลูกว่าพ่อนอนอ่ะก็ตกใจคือกันได้ว่าเป็นหยังจังนอนวะ บัดแล้วเพราะว่า
บ่ได้ตกใจแต่ข้อยคิดว่าโอ้เราคือสบายแน่นอน
เมา เมายา ถ้าเรากินมื้อเช้านี่ซะบ่
ซองถงเพิ่นให้กิน
กินเทื่อเดียวเลยซะบ่
เรา
เขาขายซองน่ะได้นะ
สามแสน
ซองหนึ่งนะ
แม่
โอ้แพงอยู่เด้อ สามแสน
สามแสนน่ะได้สองซองบ่
บ่ซองเดียว ถงเดียวนะมันเป็นมันเป็นซองเป็นคือถงยานี่นะ มันเป็นพุนๆ
อืม
เก็บในเด้อธงยางน่ะเด้อ
เนี่ยหัวสีใจอ่อนไปสองแม่ลูกเพิ่นได้กินขนม
อืม
เอามาให้ผัวกินน้ำหน่อยติ
เอากูตอน
บ่อยากหยังจักอย่าง
เขาบ่ให้กินซะบ่กินยาเนี่ยนะเขาบ่ให้กินบ่เลยจังได
กินให้กินแต่ว่าเฮาบ่อยากเอง
อ๋อ
ข้าวน้ำก็บ่อยากบ่ นั่นเด้
มันขาวมันกินแล้วมันคือไปหากจะออก
จักมื้อบัดนี้
อันนี้นะ
อืม
เป็นปี
บ่แบบว่าอั่น
ปี
เบื่อแบบว่า
เอา
เบื่ออาหารอาหารแบบอยากหากดิ
เออตัวน่ะ มื้ออื่นเช้าก็กินได้แล้ว
อืม
เอ เอ
ยานี่ผู้เลิกอันยามาก็มียาตัวนี้นะ
เลิกยามาก็มี
ไม่ แรงว่าบ่ต้อง
เขาคือบ่กินกันซะ
โอ้ยเขาให้ มันขาวได้
มันข้าว
แม่ ขาว
เออคือสิกินยากขนาดเลยซะเนาะ
แม่
อุ้ย
ขาวมันขาว
เอ้ยใช่ปากไม่หัวบอกกันใจเอาแต่แท
แต่ว่าซ้ำอยู่บ่ยาแสน เคยกินอยู่บ่ยาแสน
กลัวมันขาว
เป็น
ปัดโธ
มันเป็นผงแหละครับ
คือเอียนนะ
ชง
เอ้ย
มันขาว
ชงใส่น้ำบ่
ส่งใส่เหล้าก็ได้ส่งใส่น้ำก็ได้
เอ่อ แล้วก็ดึกโลดบัดนี้
ดึกโลดกันใจกินหันใจจะเลิกกันใจกิน
อืม
คันบ่กั้นใจนี่กลืนบ่ลง
แม่น ซ้ำเอียน
โอ้ย
ข้าวซ้ำนั่นแหละ
เอียนใช่เอียนสุกเอียนต้มนะหรือเอียนเอียนนะ
เอียนมันทันต้มนี่ สำนั้นแหละขาว กินมันก็คือแบบนั้นแหละ
อืม
อืมอ่ะแจก
แล้วก็อดเอาเลย เอาจะเลิก
เจ้าก็คิดอยากเลิกเนาะ
แม่
อืม
เป็นได้จังคิดอย่างเลิก
เบิ่งหมูเบิ่ง
ตอบคำถามมาดูฮะ
เบิ่งหมูเบิ่งครูป่ะมีแต่เฮาเมาตลอดเตอคู่มือ
อ้าวฮู้โตติ
มันเทื่ออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ เฮาเมาหมู่บ่ได้เมาก็อายเขาคือกันอุ้ยยาซะ
อืม
อย่าลำบากใจเองซะ
เบิ่งหมู่บัดมาเบิ่งโตแล้วบัด
ไปบลำบ่ลอยกระทึก
มาพังแน่ผัวเว้าน่ะ แม่นบ่ เห็นดีนำอยู่บ่
มันซันเฮาบ่ลงทุนขนาดนั้นนอก สามแสนนะ
อืม
มัดเลย
ดีใจบ่นางลอยบัดนี้
ตัวว่าหน้าหันเป็นเม็ดก็มีน้ำมันนางแดงฮะเป็นเม็ดก็มีราคา สามแสนคือกัน
เก่งเลย
เขามาขายบ่
สั่งเอาแต่น้ำแอดน้ำลายนี่แหละ ราคา สามแสน
โอ้ สั่งเอาว่าเลย
อุ้มเมียนดอก
เอามันจะกินอยากเข้าก็กินเลย
กินเนื้อยังบ่ได้เห็ดกิน
เอาไปถามเขา
ไปดังไผเฮ็ดกินแล้วแล้วนางลอย หรือกินขนมอิ่มแล้วสิยาแล้วจักหน่อยนี่เนาะ
บ่คอยว่า
อยากเข้า
กินกินไม้บ่ไปซิว
อ้าวเอาสิเจ้าจะกินก็กินเลยถามเขาหอยก็ยังกินได้ว่า
อืม
มัน
ถาม
อืม
บ่ผิดกรรม
เขาเนาะ ฮะ
อยากกินปลาซิว
เออเพิ่นอยากกินมาถามผัวกินได้บ่ปลาซิว
อ้าวก็กินก็กินลองเบิ้งเฮ้ย
มันบ่ผิดกรรมบ่
อ่าปลาคอน่ะบ่อยากว่าอยากปลาซิว
ความหมายของนาง
<laughs>
บ่ลอย
อยากคือกัน
แน่
มันบ่ทันแล้ว <laughs> มันเยอะคอย
เออปลาซิวมันสิง่ายกว่าผู้เขาเรียก
มันบ่ทันหมายถึงสิก้อยดิบเลยบ่
บ่
กินมันสิเป็นหยังมันอันนั้นพอแห้งเลยก็ลองเบิ่ง
แล้วแต่
มันบ่เป็นหยังดอกลูกมันสิเป็นปีพอแห้งแล้วเนาะบุญมีพูน พูนมันหึนอยู่ไหบ่ไปเฮ็ดมันน่ะหั่นเฮ้ยซั่น
เพิ่นหาย เฮ้ย
หายผู้ใดอะน่ะ
<laughs> หายก็เป็นอีกบาทนี่เอาเด้อ
บ่
<laughs>
หายพ่อบ่
เออบ่เห็นท้องสามมือเลยเปลี่ยนไปหลายแล้วบุญมีนี่
ไปไหนแม่ไปเฮ็ดกินก็ดีสิมานั่ง
ไปได้ไปได้
หรือสิให้ผัวไปเฮ็ดให้กินบ่
โอ้
ไปแม่เกิ่ง
ยังบ่ ยังยังบ่รอดเลย
ยอมบ่สิ
บ่รอด <laughs> ยอมไว้ก่อน
ไปเฮ็ดอ่าดังไฟเฮ็ดกินให้เมียกิน ยอมบ่สิ
ยังบ่รอดแล้วเอาตัวเองก็ยังบ่รอดเลยเนี่ยนะ
มาก็มาคุยถุงยางมามาคุยตีอยู่ นี่
เพิ่นให้กิน
เอาให้กินน้ำดูหาบุญมีนะ
เพิ่นให้แก่ให้เพิ่นให้กินกะแลมกับอาบน้ำ กะแลมเวียดฮะ
แก้แนวใด
แก่อันเฮาเมื่อยนะ
อ๋อ
เมื่อยเป็นเพลีย
เมื่อยเฮาเมื่อย
ก็เริ่มเวียด
ก็มีมันมีอาการแหละตัวแก้เขาอันนั้นอาการเมื่อยเพลีย
แม่นให้มันหมดฤทธิ์ ช่วยว่าให้มันหมดฤทธิ์ให้มันเมื่อยก่อน
โอ้
มัน
กินก็กินก็เริ่มเวียด
อ่า
มันก็สิธรรมดาแหละเพราะว่า
ผมชื่อใช่แบบเด็กก็เริ่มเวียด
พอเรากินแล้วมันก็
อืม
มันสุเนาะว่าล่ะซะมันเลยเมื่อย
โอ้ยแต่เช้านี่คอยนำจน
กวดลงในนางลอย
เพิ่น
จะหน่อยหมดขืนแล้วฮะ
เพิ่นให้กินตะเวนซ้ำนี่อันนั้นอันว่าขออนุญาตนำกะแลมฮะกับอาบน้ำฮะ
คือบ่กินแต่เมื่อคืนนี่สิกินแล้วจะได้นอนเลยไม่อยากพักผ่อน
โว้ย เจ้าสิเที่ยวไปหากเจ้าสิเที่ยวไปถ่ายบ่
แม่ใช่บ่
อือ
เออ แนวนั้นบ่
พอดีบ่ได้นอนเพราะว่า
บ่
เดี๋ยวกินกลางคืนแล้วก็นอนเลย
เพิ่นก็อยากกินกะเวทตอนเช้าเอาโอเค
นอนมาขอบคุณ
อืม
ขออันขออันฮะ ตลน
ร้อยมานี่ก่อนบาลาสิจบคลิปเลย มานี่มาขอบคุณพ่อจรูนเจ้าก่อน
จังไปเฮ็ดกิน
ที่ แม่นที่ซื้อหอยซื้อขนมซื้อปลาคอก็มาให้เจ้าน่ะพ่อจรูนเจ้าเด้อจำได้ที่พ่อจรูนน่ะ
พอจะโลน
จำได้บ่
จำได้อยู่
ก้มลงสู่อันต่ำหลายเฮ้ย
จำได้บ่พ่อจรูนน่ะ
เห็นเบิดเลย เขากล้อง
จำได้
จำได้ จื่อได้เนาะ
ดู
พ่อจรูนก็ที่ฝากเงินมาสมทบห้องน้ำเจ้าหั่นแหละ
พอจะ
<coughs> ฮะพ่อ
อ่า
พอจะโลน
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ไอ้พวก
ให้พูดดีแม่
คำจิบอย่าให้ได้
คำชิบให้ได้
คำใครอย่าให้มี
ลำไข่ไม่มี
นอนหลับได้เงินหมื่น
บุญเพ่ง
นอนนับได้เงินหมื่น
นบน้ำ
นอนตื่นได้เงินแสน
ไว้ไว้
มัน
ห่านเลย
เงินแสน
แบนให้เกมมีโทษ
คนให้คือโทษ
<laughs> อายุมันขวัญยืนไว้สิ
อายุอายุยืนเด้อพอจะโลน
อืม
ดีแม่
อ่าบ่าวลาวก็มาแล้วกันคือบอกขอบคุณเพิ่น
ขอบใจเด้อพอลา
<laughs> อ่ะเฮาสิไปอันนั้นเฮา อย่าไปอิงเฮาแฮงบ่ไหวแล้ว
ปลาอะไรค่ะ
โดนรอดแล้วเราอะ
หลอดเลย
ไม่นอน
อืม
ไปนอน
ไปนอนบ่
โอเคพี่น้องเอ้ยก็ตามมันเลยเนาะ ไปไปที่ทางไปเห็ดกินรถบัดนี้ไป
โอเคเนาะจบคลิปแค่นี้เนาะขอบคุณขอบคุณคุณผู้ชมเด้อป้าอิ่มแล้ว
ทางไปเห็ดกินสู่ลูกกินไป บุญมีบุญเพ่งบุญเพ่งคือสิบ่อยากเลยแหละ
สบายดีป้าลุง
อายุ
สบายดียกมือนำไปไว้จะนำไปกินขนมได้บ่เนี่ย
ลู
เออ
ข้านเฮายกมือบาดนี่ บุญเพ่งคือสิบ่อยากเลยแหละเพราะว่ามันนั่น
อิ่ม
อิ่มขนมแล้วอันนั้น เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั่นแหละ
สวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย